สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการคาดการณ์ฟีเจอร์ player ที่จะมาในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับผมก็ขณะนี้นะผมก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ได้ทำการแข่งขันไปแล้วนะครับผมสำหรับรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมในรอบ สิบหก ทีมนัดแรกนั่นเองนะครับผมก็ทางสื่อต่างประเทศนะผมให้ข้อมูลมาก็คาดการณ์ว่า จะเป็นนักเตะในแพ็คของ POTW ประจำสัปดาห์ของยุโรปนั่นเองนะครับผมหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเค ก็ไปดูเลยผมว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นที่สื่อต่างประเทศได้ทำการคาดการณ์มานะครับผมจะมีใครกันบ้างไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับโอเคครับผมก็ สิบเอ็ด ผู้เล่นด้วยกันนะครับผมสำหรับแพ็คของ POTW นะครับผมก็เหมือนกับแพ็คของ Player of the Week ทั่วไปเลยนั่นเองครับผมมาดูคนแรกกันเลยครับ คนแรกนะครับผมนั่นก็คือแอนโทนีอีเลงกานะครับผมเป็นกองหน้าดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมที่ขณะนี้ก็เป็นลูกรักของลุงราฟรังนิกแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับแอนโทนีอีลังกาผลงานล่าสุดก็คือลงไปเป็นตัวสำรองนะผมยิงตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมให้จบเกมเสมอกับแอตเลติโกมาดริดไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเค และคนที่สองครับผมนั่นก็คือดูซานวลาโฮวิชนะครับผมวันนี้ก็ติดมาในโผการคาดการณ์บ่อยเหลือเกินนะครับผมสำหรับดูซานวลาโฮวิชนะครับผมก็เป็นกองหน้าของยูเวนตุสนั่นเองนะครับผมซึ่งย้ายมาจากฟิออเรนติน่านั่นเองนะครับผลงานในยูฟ่าก็คือ ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีนะครับผมซัดประตูให้กับยูเวนตุสได้นั่นเองนะครับผมสำหรับดูซานวลาโฮวิช และคนที่สามครับผมมาจากแอตเลติโกมาดริดครับผมในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผมนั่นก็คือ เรนานโลดี้นั่นเองนะครับมาในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะผมของแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับและคนที่สี่ครับผมนั่นก็คือเอเตียนกาปูครับผมกองกลางตัวรับของบียาเรอัลนั่นเองนะครับผมกองกลางตัวรับของเรือดำน้ำสีเหลืองนั่นเองนะครับผมโอเค และคนต่อมาครับแอนดรูโรเบอร์สันครับผมโอ้โหแบ็กซ้าย เกมบุกโคตรมันนะผมเกมรับก็โคตรเหนียวนะผมสำหรับแอนดรูโรเบอร์สันนะผมหรือว่า ร็อบโบนั่นเองนะครับและคนต่อมาครับผมนั่นก็คือคิงลี่โคมันครับผมจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ ซึ่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมก็เกมแรกครับผมเสมอกับ เรดบูลซัลซ์บวร์กไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่ง เป็นคิงลี่โคมองนะครับผมที่ ทำประตูตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมนั่นเองนะครับผมโอเค และคนต่อมาครับผมนั่นก็คือเบอร์นาโดซิวาครับผมโอ้โหคนนี้ก็ ฟอร์มกลับมาเฉิดฉายอีกแล้วนะครับผมสำหรับเบอร์นาโดซิวานะครับ ซัดประตูไปโคตรสวยเลยนะครับผมในเกมแรกของแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับ และคนต่อมาครับผมเป็นเซนเตอร์แบ็กจากเชลซีนั่นเองครับผมนั่นก็คือเดียโก้ซิวานะครับ ก็เป็นจอมหนึบนะครับผมแผงหลังของสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับ โอเค และอีกคนหนึ่งครับผมจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมนั่นก็คือราฮิมสเตอร์ลิงนะครับซัดลูกปิดท้ายครับผมเอาชนะไป ห้าประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับผมในแชมเปี้ยนลีกนัดแรกนั่นเองนะครับ โอเคครับผมและอีกคนหนึ่งก็คือเป็นตีโบกูตัวครับผมในตำแหน่ง goalkeeper กันบ้างนะครับตีโบกูตัวนะครับผมโคตรเหนียวเลยนะครับผมเหนียวทั้งเกมนะครับผมมาพลาดแค่ช่วงท้ายเท่านั้นนะครับผมโดยรวมก็ถือว่าฟอร์มหนึบมากๆเลยนะครับผมและคนสุดท้ายครับ มีตีโบกูตัวแล้วก็ต้องมีคีเลนเอ็มบัปเป้ครับผมโอ้โห ก็คนนี้ครับผมยิงตีโบกูตัวไปนั่นเองนะครับผมในเกมแรกที่ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม ซึ่งเป็นเคเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมที่แหวกสองและยิงลอดขาตีโบกูตัวเข้าไปในนาทีทดเจ็บนั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับซึ่งเคเลียนเอ็มบัปเป้นะผมเพิ่งมาเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าดูจากฟอร์มของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับผมฟอร์มของเขาคือโคตรโหดจริงๆครับผมถ้าจะมาอีกก็ คงจะไม่มีใครว่าอะไรครับผมโอ้โหสำหรับฟอร์มของเขาก็คือน่าจะมาจริงๆครับผมแล้วก็ผมอยากเพิ่มเติมอีกสักสามคนนะผมคนแรกก็คือเอ็นโกโลกองเต้ผมซึ่งเขาเป็น Man of the Match นะครับผมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมตช์แรกของเชลซีนั่นเองนะครับผมสำหรับเอ็นโกโลกองเต้ และอีกคนหนึ่งครับผมเป็น Man of the Match เช่นกันนะครับผมสำหรับดานี่ปาเรโคนะครับผม ก็เป็น Man of the Match นะครับผมระหว่างแมตช์ที่บียาร์เรอัลนะครับผมเสมอกับยูเวนตุสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมและคนสุดท้ายครับผมก็คือเจาฟิลิกนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น Man of the Match เช่นกันนะครับผมในแมตช์ที่แอตเลติโกมาดริดนะครับผมเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการคาดการณ์ Featured Player ที่จะมาในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับผมอยากให้ใครมากันบ้างก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะผมหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับผมและเมื่อใช้ Special Up ตันๆนะผมก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม เคเลียนเอ็มบัปเป้หนึ่งร้อยหนึ่งครับผมแล้วก็ตีโบกูตัวเก้าสิบหกสเตอร์ลิงเก้าสิบเจ็ดนะครับผมเดียโกซิลวาเก้าสิบห้าครับผมเบอร์นาโดซิลวาเก้าสิบหกนะครับผมคิงลี่โคมองเก้าสิบหกและแอนดรูโรเบอร์สันก็เก้าสิบหกเช่นกันนะครับผมกาปูเก้าสิบสามครับโรดี้เก้าสิบหกครับผม วาลาโฮวิชเก้าสิบแปดและอีลิงกาเก้าสิบหกนั่นเองนะครับผม ก็จากสื่อต่างประเทศให้การคาดการณ์มาประมาณนี้เลยนะครับผมก็ขอบคุณสื่อต่างประเทศด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการคาดการณ์ของ Featured Player สัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ และทุกคนลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าทีมไหนคือเต็งแชมป์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้นั่นเองก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.